วันนี้มี trick มาแนะนำนะครับที่ผมจะใช้วันนี้คือถ่ายรูปนะครับบนฝาหลังนะครับกระโปรงหลังของรถแบบนี้นะครับอ่าแล้วลองให้น้องนางแบบนะครับนั่งแล้วก็เหยียดขานะครับแล้วมือนึงนี่ก็วางพาดกับรถแบบนี้นะครับอ่าแต่ว่าสิ่งที่จะใช้ครับเราจะใช้เลนส์ ultra wide นะครับเพราะว่าถ้าแบบนี้ครับมันยังกว้างไม่พอครับเราต้องเอาเป็น ultra wide แบบนี้ครับอ่าทีนี้ครับให้นางแบบโพสนะครับแต่ว่าเหลือท้องฟ้าไว้เยอะๆแบบนี้นะครับมันจะสวยนะครับแล้วก็ย่อลงมานิดนึงครับอ่าให้มันแบบพอดีให้น้องดูขายาวๆนะครับทีนี้ก็ให้นางแบบโพสได้เลยนะครับอ่านางแบบจ๋าโพสเลยครับหนึ่งสองสามอ่าโพสต่อไปครับอีกสักทีครับอ่าอาจจะอ่าเอากล้องขึ้นสูงๆบ้างครับต่ำๆบ้างครับเป็นทางเลือกอ่ะน้องลองพาดเลยครับพาดได้เลยอ่ากระเป๋าเดินทางนะครับโอเคหนึ่งสองอ่าอ่ะครับอาจจะเปลี่ยนมุมนะครับซ้ายทีขวาทีนะครับอ่าแล้วแต่ผมแต่ผมว่าฝั่งนี้สวยขาดูยาวดีนะครับอ่ะลองมุมสูงบ้างหนึ่งสองอ่าสวยครับลองอีกสักทีอ่าอ่าทีนี้ก็อาจจะมองกล้องบ้างไม่มองกล้องบ้างอันนี้แล้วแต่สไตล์เลยนะครับตามใจชอบแล้วแต่ว่าที่ของผมคือจะเผื่อข้างบนไว้เยอะๆหน่อยนะครับหนึ่งสองโอเคอีกสักทีครับหนึ่งสองอ่ะเหม่อบ้างครับหนึ่งสองอ่ะเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะจ๊ะฝากติดตามจ้ะ